แนะนำอีกหนึ่งร้านมัทฉะที่ดีมากๆ ทั้งผงมัทฉะที่เขาใช้ขนมและบรรยากาศของร้าน วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกาซานา สาขา Central World ร้านจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งโซน cosmetic ฝั่งกรุ๊ปมาที่นี่คุณจะได้ชิมมัทฉะเกรด ceremonial หรือก็คือมัทฉะเกรดสูงสุดที่ใช้ในพิธีชงชาของญี่ปุ่น ขนม Wagashi ที่เขาเตรียมไว้ก็น่ากินหลายตัวถ้าคุณเป็นมัทฉะ lover แล้วก็ตามเราไปชิมชาอร่อยๆพร้อมกันเลย go go ตอบรับกระแสมัทฉะที่กำลังบูมอยู่ช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปชิมมัทฉะเกรดพรีเมียมกัน แล้วที่กาซานาเนี่ยเขาเป็น specialty ด้านนี้โดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้สาขาเพลินจิตได้ข่าวว่าสวยมากๆยังไม่เคยไป แต่วันนี้จะพาทุกคนมาที่สาขา Central World นะครับเพิ่งเปิดเลยโซน cosmetic เดินหาไม่ยากครับ แถมป้ายกาซานาโดดเด่นอยู่บนกำแพงหินสีดำดูแข็งแกร่งแต่ไม่กระด้าง เพราะว่าหินเขาเป็นหินแบบไม่เรียบ การตกแต่งของสาขานี้บอกเลยว่าฉีกจากสาขาเพลินจิตเลยนะครับเพราะสาขาเพลินจิตเนี่ยจะเน้นไปที่สีขาว ส่วนสาขา Central World เนี่ยจะเน้นไปที่สีดำสำหรับที่นี่เขาก็จะเน้นเป็นมัทฉะโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะมีเมนูเครื่องดื่มเนี่ยให้เลือกไม่เยอะมากหลักๆ ก็คือมัทฉะและก็ HOJICHA แต่เกรดของมัทฉะที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยก็คือตัวท็อปที่สุดเกรด ceremonial ที่ใช้ในพิธีชงชา สาขานี้ขนาดเพิ่งเปิดนะครับ คนก็ยังแน่นมากๆ เห็นเขาตกแต่งร้านสวยๆแบบนี้อยากจะนั่งถ่ายรูปแต่ช่วงนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะครับแล้วบริเวณที่ใช้เสิร์ฟชานะครับบอกเลยว่าดีมาก มีความติด glam แบบสุดๆ มัทฉะนะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ตัวมาจาก 2 แหล่งใหญ่ๆ ก็คืออุจิแล้วก็ชิซึโอกะเลือกไม่ถูกแนะนำให้ปรึกษาน้องหน้าร้านได้เลย บริเวณเคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็จะวางตัว taste note เอาไว้ให้นะ แต่ละตัวมี character แบบไหนลองอ่านดูก่อนได้ ที่นี่สามารถเลือกได้นะครับว่าจะดื่มแบบไหนจะมีทั้งแบบฟูกามิ ลาเต้ อุซุชะ แล้วก็โคอิชะ มันก็คือระดับความเข้มข้นของตัวชานะครับ ใครสายเข้มไปฟูกามิโคอิชะ รับรองว่าจะได้รสอูมามิแบบจัดเต็ม แต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ ใครไม่ใช่สาย hardcore อยากได้แบบ balance แนะนำแบบลาเต้นะครับสำหรับน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการอยากดื่มมัทฉะแต่กลัวขมนะครับ แนะนำไปที่อุซุชะมัทฉะที่ถูกตีด้วยฉะเซนจนขึ้นฟองหนานุ่มละมุนดื่มง่าย ชอบแบบไหนก็ลองเลือกสั่งกันดูได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะลองสั่งมาหลาย ๆ แบบและชิมเปรียบเทียบดูก็ได้เหมือนกัน วันนี้เราสั่งมา 2 แก้วนะครับ เป็น Silence Highland มัทฉะเกรด ceremonial จากชิซึโอกะ ส่วนอีกเมนูก็คือ Smoky Peak นะครับ เป็น HOJICHA เกรด ceremonial จากฝั่งของอุจิ ทั้ง 2 แก้วเราเลือกมาเป็นแบบลาเต้นะครับ แบบไม่หวานเลย เพราะตั้งใจจะเอามากินกับขนม Wagashi ซึ่งวันนี้สั่งมาเป็นสาเกคาสเทราคลิปนี้อาจจะได้บรรยากาศร้านมาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแต่ร้านไวฟ์ดีมาก ดู presentation ตอนที่เขาเสิร์ฟชาแต่ละแก้วสิครับ บอกเลยว่าสวยจริง ๆ แล้วเขาทำแบบนี้กับทุกแก้วเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถไปยืนที่เคาน์เตอร์แล้วก็ถ่ายช็อตนี้ได้เหมือนกันครับ มากาซานายังไงต้องได้ช็อตนี้ลง IG นะครับสำหรับสาขา Central World ช่วงนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่อยากจะมานั่งที่ร้านเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลารอสักนิดนึง ขณะที่ร้านจัดมุมที่นั่งไว้ให้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยคนเขาเยอะจริง ๆ เหมือนได้เล่นเก้าอี้ดนตรีอะทุกคนอ๋อที่ลืมบอกไปก็คือที่ร้านจะเรียกคิวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจฟังคิวตัวเองดี ดีๆเด้อบางทีเราไปนั่งหลบๆมุมเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินว่าถึงคิวเราแล้วนะครับแต่ว่าที่ผมสงสัยมากๆก็คือทำไมจู่ๆช่วงเนี้ยกระแสของมัทฉะมาถึงกลับมาฮิตอีกอะทุกคน จะบอกว่าด้วยสรรพคุณมันก็เป็นสรรพคุณแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะใครรู้ช่วยเม้นบอกใต้คลิปนี้นะ เผื่อว่ามันมีการอัพ patch ใหม่แล้วผมไม่รู้ กลับมาพูดเรื่องร้านเขาบ้างดีกว่านะครับ กาซานาเนี่ยผมได้ยินชื่อเสียงเขามาสักพักหนึ่งแล้ว หาโอกาสจะไปสาขาเพลินจิตแต่ว่าไม่ได้สักที ไม่ใช่ว่าสาขาเดิมเดินทางไม่สะดวกนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนต้องตั้งใจไปอะนึกออกไหมแต่ว่าถ้า Central World เนี่ยเรามาธุระอื่นๆก็สามารถแวะมาดื่มได้ แล้วชื่อเสียงในการคัดเกรดใบชาของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าสมกับเป็น specialty มากๆ ทั้งหมดนี้แหละครับที่พาให้เรามาถึงที่นี่วันนี้ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ ไปชิมกันเลยดีกว่าทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้มัทฉะสั่งมาเป็น Silent Highland ราคา 200 บาท ขนมเป็นสาเกคาสเทล่า 180 แล้วก็ HOJICHA เนี่ยเป็น 180 บาทเหมือนกันครับ สาเกคาสเทล่าตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ อาจจะหวานถ้ากินเปล่าๆ แต่พอกินกับชาแล้วลงตัวมากๆสำหรับตัว HOJICHA เนี่ยได้กลิ่น smoke ชัดมากๆเลยนะครับ สั่งแบบไม่หวานมาพอมากินกับขนมเนี่ยดี ตัวมัทฉะได้ความมันนัวโทนถั่วนะครับ ไม่ขมเลยมีรสอูมามิขึ้นชัด ส่วนตัวถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ชอบมากๆเลยสำหรับร้านนี้ ถ้าคุณบอกว่าตัวเองเป็นมัทฉะ lover แล้วก็อย่าลืมมาลองดื่มชาอร่อยๆที่กาซานาสักครั้งนะครับ แล้วกลับมาเม้นพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าคุณชอบชาของที่นี่หรือเปล่า จะให้ดียิ่งกว่านั้นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรากันเอาไว้ด้วย เพราะมันจะช่วยเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยสามารถพาทุกคนไปหาร้านอร่อยๆกันต่อ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครดูมาจนถึงตรงเนี้ยก็คงจะเป็นชาวซับไปยังของเราแล้วใช่ไหมยังไงก็อยู่กันต่อไปแบบยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเราอะยังอยากจะพาทุกคนไปหาร้านอร่อยๆกันต่อ แล้วเจอกันใหม่ร้านหน้าวันนี้ไปแล้วบายจ้า